คุณเคยเผลอดื่มน้ำทะเลแล้วต้องรีบวิ่งไปคายทิ้งไหมคะ แล้วคุณเคยสงสัยไหมว่า น้ำทะเลทั้งหมดในโลกนี้เค็มได้อย่างไร ทั้งๆที่แม่น้ำที่ไหลลงสู่ทะเลเป็นน้ำจืด คลิปนี้เราจะมาไขความลับของมหาสมุทรกันค่ะ ความเค็มของน้ำทะเลไม่ได้มาจากเกลือที่ละลายอยู่ในทะเลตั้งแต่แรกค่ะ แต่เป็นผลรวมของกระบวนการทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นมานับพันล้านปี มีสองแหล่งที่มาหลักของเกลือในทะเล 1. หินบนบก เมื่อฝนตกใส่พื้นดินและภูเขา จะเกิดการกัดเซาะแร่ธาตุและเกลือต่างๆ ออกมา จากนั้นแม่น้ำก็จะพัดพาแร่ธาตุและเกลือเหล่านั้น ลงสู่มหาสมุทรอย่างต่อเนื่องค่ะ 2. ปล่องภูเขาไฟใต้ทะเล น้ำทะเลไหลซึมลงไปในรอยแยกของเปลือกโลก และทำปฏิกิริยากับแมกมาที่ร้อนจัดทำให้เกิดการละลายแร่ธาตุและสารเคมีออกมา จากนั้นน้ำก็จะไหลกลับสู่ทะเลทำให้เกิดการสะสมของเกลือในปริมาณมหาศาลค่ะ แล้วทำไมน้ำในทะเลถึงไม่จืดลง การระเหย เมื่อน้ำทะเลถูกความร้อนจากดวงอาทิตย์ น้ำจืดจะระเหยขึ้นไปเป็นเมฆ แต่เกลือจะไม่ระเหยค่ะ เกลือจึงตกค้างและสะสมอยู่ในมหาสมุทรมาตลอดหลายพันล้านปีทำให้ทะเลเค็มขึ้นเรื่อยๆ ยูว่าเรื่องราวนี้สอนให้เราเห็นว่าการสะสมของสิ่งเล็กๆ น้อยๆ อย่างต่อเนื่อง สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่และถาวรได้ แม้แต่รสชาติของทะเลก็เกิดจากการทำงานของธรรมชาติที่ไม่เคยหยุดนิ่งค่ะ แล้วทุกคนล่ะคะ คิดว่าเราจะนำหลักการการสะสมอย่างต่อเนื่อง มาใช้กับการสร้างความมั่งคั่งในชีวิตได้อย่างไร